รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนาเนียนิมิตวานอนอีกครั้งกับรายการ Daokrajiao เอาละค่ะ หลังจากหนุ่มเต้หนุ่มผู้ซึ่งอภัพรัก ได้ไปแดนยับกับสาวในผับจนแฟนต้องลอยแพไป หลังจากนั้นหนุ่มเต้ได้ปล่อยคลิปรวมท่าเต้นออกมาเพื่อง้อแฟนของเขา สาวแอนนี่ก็ยังไม่ยอมรับคำขอโทษของหนุ่มเต้ เอาละค่ะ พักชมโฆษณากันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาพบกันหลังเบรกนะคะ ประกาศคนหาย นางสาวชมบงกฎแซ่โอ้ติดต่อกลับแฟนหนุ่มด้วย คนหาย คนหาย พรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกับประเด็นร้อน ว่าคนในวงการบันเทิงเขาคิดอย่างไรกับการที่ผู้ชายไปเต้นในผับกับผู้หญิงคนอื่น นี่คิดว่า คนเราอะ ถ้าจะมาเต้นด้วยกันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรครับ รักมากมาย ก็ต้องเชื่อใจกัน จะกดดันอะไรกันนักหนา เขารักการเต้นเขาปล่อยเขาเต้นไป อีชะนีสมัยเนี้ย มันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ นี่หล่อนนี่ไม่เคยใช่ไหมไปเต้นกับผู้ชายในผับนี่หล่อนไม่เคยใช่ไหม เรื่องเนี้ยอ้ำไม่ขอตอบ ขอตัวนะคะ ก่อนจากกันนาเนียขอฝากไว้หนึ่งอย่างโกรธคือโง่ โมโหคือบ้า ถ้าไม่ได้บ้าก็ไม่ได้โง่นะคะ ขอบคุณเครื่องประดับจากพี่เชฟโป้ เสื้อผ้าจากคุณแม่ของนาเนียเอง คุณนิตยาซาไกนะคะ ขอบคุณค่ะ